สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำโปรแกรมเครื่องคิดเลขโดยใช้โปรแกรม วี บี หก นะครับ เอาผมก็มีตัวอย่างให้ทุกน้องๆทุกคนดูนะครับ นี่นี่คือตัวอย่าง แล้วเราจะทำตามกันนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคแล้วผมจะใช้ที่เป็นหน้าเดียวกันนะครับ เริ่มเลยก็ทำให้เหมือนเลยนะครับ ทำทำตามเลยนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เราเริ่มทำการเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ลบตัวอักษรข้างในออกไปโดยเป็นภาษาอังกฤษนี้เราไม่เอาเราก็ลบทิ้งแล้วก็มาเปลี่ยนตามเขาเลย มาเริ่มกันเลยนะครับคำว่า text นี้ก็ลบทิ้งไปนะครับ เพื่อเราจะให้เป็นช่องว่างเหมือนเขานี่สังเกตนะครับ มันก็จะเป็นช่องว่าง แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดีครับ เป็น text A แล้วกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนอันนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ เป็นชื่อก็เป็น text B นะครับ เพื่อเวลาเราไปเขียนโปรแกรมมันจะได้ง่าย เราจะได้ไม่สับสนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไปคำที่ว่า text แล้วก็ลบคำว่า text ทิ้งไปนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนไอ้ปุ่มกดตัวนี้นะครับ ก็เป็นเปลี่ยนชื่อเหมือนกันนะครับ ชื่อก็จะเป็น A เป็น A ตัวใหญ่เพื่อแสดงเป็น A มัน B มันเขานะครับ แล้วก็ ชื่อเล่นตัวชื่อเล่นได้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ชื่อเล่นตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น A เพื่อให้แสดงบนนู้นนะครับ อ่า ขึ้นละ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น label A นะครับ label A อันนี้ก็ เปลี่ยนเหมือนกันเลยนะครับ ก็เปลี่ยนเหมือนกันเป็น label B ตรงนี้ก็เป็น ชื่อจะเป็น label B นะครับ L แล้วก็ เปลี่ยนตรงนี้เป็น B นะครับ เพื่อจะให้เหมือนคนอื่น เหมือนตัวอย่างนะครับ เป็น B ในเมื่อตัวอักษรของเราเนี่ยเล็กกว่านะครับ เราก็ไปหาคำว่า ฟอนต์ หาคำว่าฟอนต์นี้นะครับ ฟอนต์เราอยากได้ตัวหนังสือเท่าไหร่ เอาสัก สิบสี่ หรือว่า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็ได้นะครับ อยู่ที่เรากำหนดนะครับ โอเค เห็นไหมตัวก็จะใหญ่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนคำว่าฟอนต์ที่ฟอนต์เหมือนเดิมครับ สัก สิบสี่ นะครับ โอ้ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็เริ่มเหมือน นี่ก็เริ่มเริ่มเหมือนของเขาเหมือนที่ตัวอย่างแล้วนะครับ ต่อไป ต่อไปเราก็มาทำอันนี้ต่อเลยนะครับ อันนี้ก็คลิกเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเจอตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนเหมือนเดิมเลยครับ ตรง ชื่อก็จะเป็น label R นะครับ label R แล้วก็ชื่อเล่นก็เราก็ลบทิ้งไปนะครับ เพื่อ ให้บวกเลข A กับ B แล้วมาแสดงที่ ในช่องนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนคำปุ่มนี้อีกปุ่มหนึ่งเพื่อให้เหมือนเขา เราก็จะการเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับ จะเขียนว่า แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเล่นของมันเป็น นี่แล้วก็เลือกฟอนต์ตามที่เราตัวหนังสือที่เราถนัดนะครับ อยากได้เท่าไหร่เราก็ ใส่ไปได้นะครับ ได้หนังสือสัก สิบสอง ก็ได้หรือว่า สิบสี่ ก็ได้นะครับ แต่พี่จะเอา สิบสี่ นะครับ นี่เพื่อจะให้เห็นชัดๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มออก ปุ่มออกก็ ทำเหมือนกันครับ เปลี่ยนชื่อก่อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อเล่นของมันเป็นอะไร ปุ่มออกก็คือ นี่นะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ว่าเราต้องการฟอนต์เท่าไหร่ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เอาสักสิบสี่จะได้เหมือนกันนะ โอเค นี่นะครับ สังเกตน้องสังเกตนี่ของเราก็จะเหมือนแบบตัวอย่างเปรียบเลยนะครับ เหมือนกับตัวอย่างที่เขาให้มาแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็ เริ่มไปดูโปรแกรมกันเลยนะครับ โปรแกรมของเขา แล้วก็ถ้าอยากรู้โปรแกรมของเขาเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนี่นะครับ ก็จะแสดงมาตรงนี้ แล้วก็เขียนโปรแกรมตามเขาเลยนะครับ ตัวไหนไม่ใช้เราลบทิ้งไปให้หมดเลยนะครับ ลบทิ้งแล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้ามาใหม่ เพื่อไม่ให้เราสับสนนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนี่เขาจะมาขึ้นมาแล้วนะครับ เอาน้องๆพิมพ์ตามเลยนะครับ พยายามกด Ctrl Space Bar นะครับ เพื่อกันความผิดพลาดของเราด้วยนะครับ พิมพ์ตัวแรกแล้วก็กด Ctrl Space Bar ขึ้นมา ถ้ายังไม่มีก็พิมพ์ตัวที่สองไปนะครับ เป็นตัวอะไรก็ มีแล้วเราก็กด Enter ก็ได้นะครับ นี่ก็จะเสร็จแล้วหนึ่งบรรทัด นะครับกดพยายามกด Control Space Bar นะครับ เพื่อขึ้นมาเป็นตัวเลือก จะขึ้นเป็น A นะครับ ก็เอาเป็น A ครับ แล้วก็ ก็ดูตามแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ แต่พยายามกด Ctrl Space Bar นะครับ บางคำก็ไม่มีแล้วก็ต้องพิมพ์นะครับ แต่ถ้ามีปุ๊บเราก็กด Ctrl Space Bar มันก็จะขึ้นเลยนะครับ อันนี้นะครับ นี่คือชุดแรกของเราเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาทำชุดสองแล้วก็กากบาทได้เลย แล้วเมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วเรากากบาททิ้งได้เลยนะครับ แล้วเราค่อยไปดับเบิลคลิกขึ้นมาใหม่ ก็คลิกคำว่าคำว่าออกคือซิก ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาก็จะขึ้นบรรทัดใหม่มานะครับ แล้วก็เริ่มทำตามผมได้เลยนะครับก็คือคำว่าออกก็คือออกเฉยๆนะครับ มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองโปรแกรมกันนะครับ อันนี้ฟอร์มหนึ่งก็จะเป็นอันแรกอันนี้นะครับ แต่อันนี้ฟอร์มสองเราก็ต้องไปเปลี่ยนก่อนนะครับ นี่แล้วเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็นฟอร์มสองที่เป็นฟอร์มที่เราใช้ทำเมื่อกี้นี้นะครับ โอเค แล้วก็กดเริ่มเลยนะครับ สาธิตให้ดูก็จะเป็นเอาสามข้างล่างกันสามก็กด play ก็จะเท่ากับหกนี่จะคิดออกมาเท่ากับหกเป็นบวกเลขนะครับ แล้วเอาสักหกก็หกออกมาก็ play ก็เท่ากับสิบสองนะครับ แล้วเมื่อเราต้องการออกแล้วก็กดออกได้เลยครับ นี่ก็ออกแล้วนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมง่ายๆนะครับ นี่จบการทำงานของมันแล้วนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ